โอเคครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องวันทูเคดีอีกแล้วนะครับ และเราห่างหายไปนานกับ GTA Fivem mobile นะครับผมนะ วันนี้มาทำอะไร เหมือนเดิมมาสุ่มกาชาในงบเท่าไหร่ นี่ครับสองแสนบาทนะครับผมนะ อ่า ในของสายฟรีแล้วกันนะ อ่ะไอ้เหี้ยกดผิด อ่ะ เอ่อกาชาสายฟรีหนึ่งหมื่น แม่งมีสองแสนบาท เอ้ย กาชาสายฟรีลดราคาเหรอ ปกติสองหมื่นหรือเปล่า ชักมา จัดไปเลยห้ากล่อง นะ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบนะฮะท่านผู้ชมนะ เออ มากล่องแรก ตังสองแสนนะ ได้มาจากไหน เอาเพชรไปขาย นะ เออ ยังยังมันยังมันยังไม่ออกตอนนี้ มันยังไม่ออกตอนนี้ไงเออ มันยังไม่รีบอะไรขนาดนั้นนะมันจะออกช่วงหลังๆนะท่านผู้ชมนะ เอาไปเดี๋ยวเราดีแม่งจัดไปสิบกล่องนะท่านผู้ชม สิบกล่องไปเลยหลวมหลวมนี่ ไม่รวยเกิดอะครับน้องๆ ไป โอ้ ยัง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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลย นี่ ยังไม่ต้องรีบนะผู้ชมนะ เราเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะเราค่อยเป็นค่อยไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาจริงดิ ยังไม่ออกจริงเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย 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 กูโดนแล้วนะ กูว่ากูโดนคลิปนี้ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือเก้ารอบ เฮ้ย จริงเหรอ หมดแล้วนะ จริงนะเนี่ย หมดจริงนะ เฮ้ย เฮ้ยเราแม่งลืมเต้นอีกละ เดี๋ยวเออเราลองเต้นสักรอบดิ เต้นเต้นท่าเดิมเลยอะ มา จะได้ไหมรอบเนี้ย มันยึกยักยึกยักจังได อ๋อ เออ มาเถอะนะ ตึ้งโอ้โหกล่องกล่องคือกล่องพยาบาล เฮ้ยมันดียังไงวะ มันคุ้มไหมต้องถามก่อน ถ้าได้เพชรอีกสักรอบเลยก็คือก็คือดีอะนะ ไม้เบสก็ได้อะ เงินเท่าไหร่สองหมื่นเนาะ โอ้ มันก็เหมือนแบบได้กาชามาสุ่มอีกสองรอบ ปึ้ง มันคุ้มป่ะวะ พระเจ้าช่วย เออ ไปไปไป สามรอบสุดท้าย รอบนี้พอเลยนะ สุ่มไปกี่กี่รอบแล้วเนี่ย จำไม่ได้เลยว่าสุ่มไปกี่รอบนะ น่าจะเยอะอยู่ กาชาสายฟรีเอ้ากดผิด ปึ๊บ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  ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุ้มไหม กล่องพยาบาล อุ้ยของสุดท้ายแล้วจะหมดแล้ว ของสุดท้าย เฮ้ยอีกรอบเดียวว่ะมา อีกรอบเดียว รอบเดียวจริงๆไม่ได้คือจบ อ่ะเราก็จะเต้นท่าอื่นแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ท่าเดิมไม่ไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้ไม่ไม่ออกเออท่านี้กัน บองโบปลา เอากดไม่ได้ คำสุดท้ายแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เก็บไม่เป็นไร นะไม่เป็นไร แล้วก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะก็ อืมก็ขอลาแหละ ก็ไม่ได้เฮี้ยอะไรหรอก ไม่กูขายเพชรแล้วมันซื้อไอ้เฮี้ยเอ้ยเดี๋ยวขอจบไปเพียงนี้ครับว่าเฮ้ย โอ้โหไปไม่ถูกเลยเฮี้ยกูเกลือไอ้สัตว์เอ้ย โอเคคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ แล้วก็ หายกันไปนานกับเกม จี ที เอ Fivem ว้าวไอ้นั่นสุ่มได้เพชรป่ะน่ะ ว้าว โอเคโอเคเขาสุ่มได้เพชรแหละโอเค ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับสวัสดีจุ๊บๆ